สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับวันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 21 มิถุนายน 2566 นะครับมาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นกันที่เซ็ตนะครับ เซ็ตตอนนี้ เข้ามาอยู่ในกรอบล่างแล้วนะหลังจากที่ว่า โซนเนี้ยที่ให้ไปนะครับ 1,537 ถึง 1,572 นะเป็นกรอบที่เขาจะวิ่ง sideway อยู่นะครับเขาได้ขึ้นไปทดสอบด้านบนแล้วไม่ผ่านนะไม่ผ่านก็ลงมาที่ข้างล่างนะครับอยู่ในกรอบเป๊ะๆเลย ช่วงนี้พอดีเป๊ะๆนะครับ คราวนี้ถ้าหลุด 1,536 นะ 1,536 ก็จะ ลงมาแถวๆโซนนี้ 1,517 1,512 ตรงนี้นะครับ เพราะว่า ขึ้นไปแล้วไม่สามารถทะลุได้นะ ไม่สามารถทะลุได้เพื่อเปลี่ยนแนวโน้มเพราะฉะนั้น ก็จะกลับมาสู่แนวโน้มหลักนะครับกลับเข้ามาสู่แนวโน้มหลักนี่เห็นไหม ก็จะเป็นแนวโน้มหลักตรงนี้ อาจจะนะ อาจจะนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ มันแท่งสีแดงแล้วนะแท่งใหญ่ด้วยนะเมื่อวานนี้โอ้โห ก็ต้องดูกันดีๆนะครับดูหุ้นในมือกันดีๆนะ โอเคนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูหุ้นรายตัวกัน มาเริ่มต้นตัวแรกครับตัวที่ทำให้เซ็ต ร่วงไป เกือบ20จุดนะ ก็คือตัวนี้ตัวเดียวเลยนะ เน้นๆเลยนะตัวนี้ตัวเดียวเน้นๆเนี่ย ลบโอ้โห ลบไป 18.30% นะ โหดไหม โหดมากนะ คือ เนี่ย ปล่อยขึ้นไปดัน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 ขึ้นไปครับทำไฮอยู่ที่ 119.50 บาท แล้วไม่ให้โอกาสแก้ตัวเลยนะ รวดลงมาอย่างนี้เลยนะ หลุดร้อยราคาเปิดนี้เท่าไหร่ ราคาเปิดนี่100 บาท แบบ โอ้โหเข้าไปแป๊บเดียวโดนไปกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ โดนไป 16% น่ะจากราคาปิดนะถ้าใคร ATC ไว้นะ เปิดมานี่โดน 16% นะครับค่อนข้าง โหดนะค่อนข้างโหดนะครับ สำหรับตัว เดลต้านะโอเค คราวนี้เอาไงล่ะเอานี้เอาไงล่ะ มันมีแนวรับที่บริเวณนี้ครับ85 บาท 50 สตางค์ นะเดลต้า ก็รอดูครับว่ารับอยู่ไหม นะครับถ้ารับไม่อยู่ เราก็จะมองว่าเอ้ยมันเป็น อะไร เป็น double top ได้ไหม แบบนี้ ระวังนะครับตัวเดลต้านะระวัง นะ ถ้าหลุด85 บาท 50ไม่ดี หลุด85 บาท 50ไม่ดีนะครับ สำหรับคนที่มีเดลต้านะ โอเค คนที่ไม่มีรอแถว70 บาทนะครับรอแถว70 บาท รอแถวข้างล่างนี่เลย นะ โอเค ถัดมา KBank KBank ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะครับเป็นแนวโน้มขาลง นะ ลงมาที่แนวรับสำคัญคือ129 บาท 50 สตางค์เป๊ะๆเลย นะ ถ้าหลุดมาปุ๊บนี่เลย126นะครับ126ตอนนี้คือเขาลงมาแล้วก็ไซด์เวย์ออกข้างนะครับ มีโอกาสจะได้เห็นนะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็มีโอกาสจะได้เห็นที่126เพราะฉะนั้น คนที่ไม่มีของก็รอที่126นะครับถ้า126รับไม่อยู่ รอ118 บาท 50 สตางค์ นะแต่ว่าถ้าเขารับอยู่ตรงนี้ เราก็กรอบเดิมที่ เขาเคยเล่นกัน ก็คือ135ก็ขายนะสำหรับตัว KBank ถัดมา TTB นะ TTB เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับแล้วก็ <coughs> ขึ้นไปทดสอบ1 บาท 69ไม่ผ่านนะแนวต้านจริงๆ1 บาท 70นะ ไปไม่ถึงย่อก่อนนะครับย่อก่อน คนที่มีของก็ ถ้าหลุดบริเวณตรงนี้ ขายออกก่อน 1 บาท 56ถ้าหลุดขายออกก่อนนะแล้วค่อยมารอแถวๆนี้ บาท 50 บาท 46แล้วค่อยมารอแถวช่วงนี้นะครับเพราะว่า อาจจะเป็น ย่อลงมาเพื่อขึ้นต่อแบบนี้ นะ โอเค ถัดมาติดล้อ ถ้าเราซูมกันดีๆ เป็นแนวโน้ม อะไรครับ ไซด์เวย์ใช่ไหม เป็นแนวโน้มไซด์เวย์ เนี่ย sideway อยู่ในกรอบ20 บาท 70 สตางค์ถึง บริเวณตรงนี้28 บาทนะ28 บาท เพราะฉะนั้นตอนนี้มันร่วงลงมา เหลือ23 บาท 30ใช่ไหม เราก็รอข้างล่างครับ รอข้างล่าง เพราะว่า เราสมมุติว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นภาพนี้ ถ้าจะซื้อให้ได้เปรียบรอแถวๆ20 บาท 70 สตางค์ เรารอแถวนี้ นะรอแถวนี้นะครับ เพื่อ ลุ้นเด้งไปกรอบใหญ่ นะ ลุ้นเด้งไปนู่นเลย28 บาทเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ใครมีของก็ ขายออกก่อนนะ ถ้าทำใจได้นะขายออกก่อนนะครับ แล้วมารอรับแถวแถว20 บาท 70 สตางค์ นะ ถัดมา AOT เป็นแนวโน้ม sideway นะครับ sideway อยู่ในกรอบ70 บาท 75 สตางค์ถึง74 บาท 25 สตางค์ นะ ตอนนี้ ก็เป็นตัว แบกนะเมื่อวานนี้ก็แบกเพื่อนนะ ก็ยังเขียวมาได้นะตัวนี้ ถ้าใครจะเทรดก็เทรดได้ฮะเทรดในกรอบนะ วันนี้ถ้าราคา เป็น73 บาทเนี่ย73 บาทก็เข้าเทรดได้ในกรอบแคบๆนะ เนี่ยไป73ไป74 บาท 25ก็5ช่องเอาไหมล่ะ ถ้าเอาก็เทรดได้นะครับถ้าเอาก็เทรดได้ นะแต่ว่าต้องวาง stop loss ไว้ด้วยนะ วางไว้ที่70 บาท 75 สตางค์ ถัดมา PTTEP ขึ้นมาทดสอบแล้วไม่ผ่าน เนี่ย ขึ้นมาทดสอบแล้วไม่ผ่าน นะครับพอไม่ผ่านแบบนี้ ก็ มีโอกาส ลงต่อ มีโอกาสลงต่อ มีโอกาสลงต่อ นะครับ โอเค แนวรับนะแนวรับอยู่ที่147 บาทนะแนวต้าน154ถ้าคนที่มีของครับยังไม่อยากขายรอลุ้นขึ้นไปเอ้ย แหมมันอาจจะขึ้นไป จุดนี้เนี่ย163แต่เพราะว่าเซ็ตมันลงแรง เซ็ตมันลงแรงมันก็เลยขึ้นไม่ได้ ก็ถือลุ้นได้นะก็ถือลุ้นได้ นะครับแต่ว่าถ้าหลุด147ต้องยอม หลุด147ต้องยอมขายออกก่อน นะ แล้วก็ใครที่รอนะใครที่รอก็รอแถวๆนี้135 136แถวๆนี้นะครับ เพราะมันมีแนวรับสำคัญอยู่ตรงนี้ แนวรับสำคัญอยู่ตรงนี้นะ ถัดมาแมคโคร หลุด ขึ้นมาทดสอบตรงนี้ไม่ผ่านหลุดมาแล้ว เดี๋ยวขอดูแท่งหลุดไหมโอ้หลุด อ่ะแมคโครนะเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ยังมีโอกาสลงได้อีกแนวรับถัดไปอยู่ที่34 บาท32 บาทนะ แนวต้าน36นะครับแนวต้าน36ใครที่มีหุ้น ก็ มัน ยังมีโอกาสลงได้อีกนะ ลองพิจารณาดูนะขายออกก่อนหรือเปล่านะครับ ส่วนใครที่ไม่มีหุ้นนะครับจะเทรดตัวนี้ก็รอ34 32มีแนวรับเพียบเลย เนี่ย34นะครับหรือว่าถ้าใครมีหุ้น ก็รอถัวตรงไหนรอถัวตรง34นะครับเพราะว่าคุณเพิ่งถัวไปแถวแถว38ใช่ไหม ติดมาแถว44ถัวครั้งแรก36มันขึ้นไปเอ้ยไม่ขาย ลงมาอีกถัวอีกไม่ขาย คราวนี้ลงจริง เนี่ยมีโอกาสลงมาที่34นะครับคราวนี้ นะ ก็นั่นแหละ เลือกเอานะถ้าติดหุ้นคือจะถัวตรงนี้หรือจะขายออกก่อนแล้วค่อยมาซื้อตรงนี้นะครับลองคิดดู ถัดมา PTT เป็นแนวโน้ม ไซด์เวย์ อยู่ในกรอบ 29.50 บาท ถึง 32.50 บาท <coughs> กรอบนี้นะครับ เนี่ย คำถามคือถ้าใครมีหุ้น ถือต่อไป นะครับถือต่อไปวาง stop loss ไว้ที่ ตรงนี้ ถ้าซื้อแถวแถว 29.75 บาท 30 บาท เนี่ยก็วาง stop loss ไว้ที่31บาท25 สตางค์ นะครับเขาก็มีโอกาสขึ้นไป คือว่ามันเสี่ยงมันอะไรก็31 บาทอะไรเงี้ย นะครับ31 บาท เขามีโอกาสขึ้นไปทดสอบ32บาท50 สตางค์นะ สำหรับ PT คนที่ไม่มีหุ้นก็รอแถวๆ29บาท75 30 บาทแถวๆนี้นะครับเพราะว่ามันไซด์เวย์ในกรอบเนาะ ถัดมา CPALL อ่ะ CPALL ตอนนี้ เหมือนจะไม่สามารถยืนได้ หรือเปล่าเนี่ย <coughs> แท่งราคาเริ่มสับสน เริ่ม กระจุกตัวนะครับเริ่มกระจุกตัว ยืนได้ยืนไม่ได้อะไรเงี้ยนะ ตอนนี้ ต้องวาง stop loss ไว้ที่62 บาทนะ62 บาทเหมือนเดิมนะ ถ้าหลุด62ต้องยอมนะครับต้องยอมนะสำหรับตัว CPALL แนวต้าน67แนวต้าน67นะ แนวรับ63บาท50 สตางค์ ตอนนี้แท่งเทียนเป็นสีแดงแบบนี้เราก็ ใจเย็นๆอย่าเพิ่งเข้าซื้อนะครับสำหรับใครที่ไม่มีหุ้นนะ อ่ะถัดมา SCB SCB นี่ พยายามเลื้อยขึ้นนะเนี่ย ยกไฮยกโล ยกไฮไปแล้วตอนนี้ พยายามเลื้อยขึ้นนะครับคนที่ มีของนะคนที่มีของก็ถือต่อไปเนาะ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่105บาท50 สตางค์นะ105บาท50 สตางค์ตอนนี้ชนแนวต้านนะ แนวต้านอยู่ที่108บาท50 สตางค์108บาท50 สตางค์ถ้าผ่านได้ก็ ลุ้นไปนู่นเลยนะครับ ลุ้นมาที่113 115เลย นะ สำหรับตัว SCB นะครับเพราะว่า เห็นไหม วิ่งอยู่ในกรอบ คือมันไม่มีทิศทางอ่ะมันก็จะตีกรอบยากหน่อยแต่ว่ามันเป็นไซด์เวย์นั่นแหละอยู่ในกรอบแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสเลื้อยขึ้นไปได้นะ เลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว SCB ก็ถือไป นะวาง stop loss ไว้ที่105.50 บาทนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะ ถือหุ้นด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าเซ็ต ย่อลงมาละ เข้ามาใน แนวโน้มหลักละ นะครับเข้ามาในแนวโน้มหลักแบบนี้ก็ มีโอกาสย่อต่อนะ จากกราฟนะจากกราฟนะครับ แนวรับถัดไป1,518 1,512นะครับโอเค ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจาก Money Better สวัสดีครับ